โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ แผ่นค้าง <laughs> อุ้ยมึนหัวเลยเฮียโอเคเราก็น่าจะดูจากเมื่อวานมาแล้วอันนี้ก็จะเป็น EP 2 นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูต่อจาก คลิปเมื่อวานกันเลยนะครับทุกคน คลิปเมื่อวานเนี่ยเราดูถึงประมาณนี้ถึงรูปรูตูดของเพื่อนผม รูปนี้รูปนี้รูปนี้ใครที่ยังไม่ดู EP 1 ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับสามารถไปย้อนดูเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ มันจะได้รู้ไปให้หมดเลยในโทรศัพท์กูมีเฮียอะไรบ้างไหนว่ารูปตูดเพื่อนกูรูปตูดเพื่อนกูน่าจะหายแล้วแหละโอเคนี่อยู่ที่เมื่อวานนี้ดูเราดูถึงตรงนี้กันนะครับ
กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหมไอ้เลยเจ้านายพวกเราทุเรศมากเลยนาย โอ้ย
เราดูถึงตรงนี้กันตรงนี้ต้นต โอเคโอ้โห ไอ้หลังอันนี้ใครเนี่ย โอ้เอาจริงอ่ะคนที่มาพัทยาแล้วร้ายที่สุดเนี่ยคนที่มาอยู่นี่นะแล้วร้ายที่สุดเนี่ยไม่ใช่ไอ้หยกนะเห็นแล้วหล่ออย่างนั้นไม่ใช่นะไอ้หลังนะ ร้ายมากไปหาสาวแบบ แทบจะทุกวันน่ะ
Yeah, boy.
คลิปที่แล้วกูออกไปมีใครเกลียดกูบ้างเนี่ยหลายคนเลยนะในโทรศัพท์กูเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นผมโปรโมทโทรศัพท์ ROX นี่สมัยก่อนผมจะทำหลายธุรกิจมากตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมน่าจะเช่าตรงนี้ไอ้ตรงที่ผมจะทำผมเคยถ่ายคลิปอยู่แหละผมจะทำร้านนมสด ก็แบบตอนนั้นแบบวางโปรเจกต์ไว้แบบอุ้ยใหญ่มากสุดท้ายแล้วไม่ได้ทำอีกวุ่นวายเพราะว่าช่วงนั้นถ่ายคลิปทุกวันวางโปรเจกต์ไว้ว่ากูจะทำร้านนมเนี่ยแล้วก็จะมีแบบ เขาเรียกว่ามีวงดนตรีในร้านนมอารมณ์เหมือนร้านเหล้าแต่แค่เป็นนมแต่วงดนตรีเนี่ยเราก็จะไม่เอาแบบผู้ใหญ่ตอนนั้นที่ทำคิดโปรเจกต์นี้ไว้นะก็คือเราจะให้วงดนตรีเนี่ยก็จะเป็นพวกจากโรงเรียนในพัทยาเนาะว่าโรงเรียนโพโรงเรียนบางละมุงโรงเรียนเมือง11โรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่เราก็จะจ้างมาแบบหารายได้ให้เขาแบบทางอ้อมตอนนั้นที่ทำวางโปรเจกต์ไว้ดีนะคิดไปคิดมาเดี๋ยวแม่งตีในร้าน <laughs> แดกนมปุ๊บ มองที่อะไรเดี๋ยวฟอร์มเมาอีกเดี๋ยวกลัวจะมีปัญหาอีกโอ้ยแม่งหลายอย่างเหลือเกิน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
แต่ก็ไม่ได้ทำนะครับก็ออกแบบไปเต็มระบบไปอันนี้ก็ถึงบิตคอยน์แล้วประมาณนั้นประมาณนั้นนี่แล้วแมวผมอะคือข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นบันไดเนาะตกลงไปคือเจ็บคืออาจจะคอหักได้มันมีที่นอนเยอะมากเลยนะแต่ดูมันไปนอนดิ คือมันมึนไอแอลิสเนี่ยมึนมากนะครับโอ้โหดูสมัยก่อนกินเหล้ากันกินทีแบบหมดหลายตังค์อะไอ้เหี้ยเฮนเนซี่ขวดหนึ่ง 3,200 3,000 กว่าจำไม่ได้แล้วซื้อที่เป็นลังเป็นลังอะขอโทษนะครับใครที่กินข้าวแล้วดูอยู่นะครับขอโทษด้วยน้องชายผมมันไม่ไหวจริงๆมันอ่อนมากคอมันอ่อนมากโอ้โหไอ้เปียกมึงแบบเต็มบบจัดเลยอันเนี้ยผมน่าจะไปเช่าบ้านพักพูลวิลล่าที่คืนนึงประมาณ 80,000 90,000 แล้วแบบเต็มระบบกันเลย สุดยอดทีมงานผมนี่ คนดูรู้ไหมรูปเนี้ยใครส่งมาไอ้เปียกโอ้โหมันเล่นแบบมันเอาแบบเต็มบบอะอันนี้ใครทำอะไรเนี่ยกูเคยคิดมันอยู่ในโทรศัพท์กูได้ไงเนี่ยกูเคยจะซื้อด้วยเหรออัปรีมาก <laughs> กูเคยจะซื้ออะไรอย่างนี้ด้วยเหรออันนี้ก็บิตคอยเหมือนเดิมติดรู้สึกว่าตอนนี้ผมน่าจะไม่ค่อยได้เจอกับเพื่อนแล้วเพราะว่าต่างคนต่างเดินสายของตัวเองอันนี้ก็ยังเจอกันอยู่ยังเจอกันที่ออฟฟิศที่กรุงเทพอยู่แต่เอาจริงก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่ามันมีโควิดด้วยและอันนี้เพื่อนผมก็ ชอบถ่ายมาให้ดูถ่ายล่อ ให้ไปโคราช ช่วงนั้นรู้สึกเพื่อนผมน่าจะเล่น GTA เนาะส่วนผมก็ออกมาทำธุรกิจของผมก็คือพวกทำเปิดเกมอะไรพวกนี้นะครับเปิดเกมมีให้ดูให้โอ้โหน้องช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องเหี้ยๆนิดนึง ของวัยรุ่นฟันน้ำนมในกลุ่ม SoYer นะครับโอ้โหเดี๋ยวกูให้ดูดิอ่ะกูขอให้ดูหน่อยนะมันจะอาจจะติดเหลืองแหละ เต็มบบจัดไอ้หลัง เต็มบบจริงๆอันนี้ก็เป็นพวกนี่สมัยก่อนเคยมีแบบถึงขนาดนี้เลยแต่จริงๆอ่ะไม่ได้เคยมีหรอกลงทุนไว้หลัก2-3 ล้านแต่ขึ้นมาขนาดนี้เพราะว่า BNB ผมสมัยก่อนนะครับเนี่ยผมมี BNB 421เหรียญนะครับเราลองคิดกันดูคือสมัยก่อนเนี่ยผมซื้อไว้ตอนถ้าเราเฉลี่ยแล้วกัน 1,100 421ก็จะลงทุน แค่400,000 กว่าบาท 400,000 กว่าบาทแต่ว่าขึ้นมาหลัก7 ล้านได้ก็กำไรกี่เท่าตัวไม่รู้อะแต่ว่าเยอะเยอะเยอะช่วงสมัยก่อนนะที่เล่นเหรียญคริปโตนะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆก็ประมาณนี้แล้วก็ต่างคนต่างแยกกันทำงานไปอันนี้ก็ผมคิดถึงต้อมมากเลยจริงๆอะคือผมอะคือตอนเนี้ยผมก็ยังไม่เคยติดต่อน้องเลยนะเพราะว่า ช่วงที่เป็นโควิดอะ คือต้อมคือใครบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ลองไป search ดูตอนนั้นน้องเข้าโรงพยาบาลผมก็ยังเป็นคนออกค่ารักษาบางทีน้องโทรมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะแต่ตอนนี้น้องมันโทรไม่ติดเลยถ้าต้อมดูคลิปนี้อยู่ก็ทักเฟซหาพี่แล้วกันทักเฟซหาพี่แล้วกันเพราะว่าพี่ก็คิดถึงน้องเหมือนกันเพราะจำเบอร์จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะครับคิดถึงน้องมากคิดถึงน้องมากไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ติดต่อพี่ทางไหนก็ได้เบอร์ส่งข้อความก็ได้ต้อมก็มีเบอร์พี่อยู่แล้วก็เฟซก็ได้ต้อมทักมาเลยเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะคิดถึงน้องมากอันนี้ก็อยู่ในช่วงแบบวาดรูปทำเกมกันคือตอนที่ผมทำเกมกันอะทำมันแค่ 3-4 คนเองอันนี้น้องก็ทำช่อง YouTube เหมือนกัน mod x2 นะครับไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน คือตอนนั้นอะผมให้ความสัมพันธ์กับคนที่จริงๆให้ทุกแผนกงานน่ะแหละน้องคนที่เปิดให้ดูเนี่ยเงินเดือนเนี่ย200,000นะ200,000 บาทต่อเดือนนะที่ผมให้ไป 200,000 บาทต่อเดือนนะวาดรูปผมบอกเลยว่าน้องมันเก่งมากใครที่อยากไปจ้างน้องมันก็สามารถไปจ้างได้แล้วกันนะเพราะช่วงนี้ยังไม่มีงานเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ายังไม่ได้คิดว่าจะเปิดเกมอะไรกันตอนนี้นะครับสามารถไปจ้างได้สามารถไปจ้างได้จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละอันนี้ขออวดเมียหน่อยแล้วกันเมียสวยเนาะ ต้องอวดมากแหละ จริงๆโอ้โห
Surprise, motherfucker.
อยากบอกว่ารักให้ได้ยิน ขอโทษนะเพื่อนกูขอโทษเพื่อนกูโกรธแน่เลยว่ะคลิปนี้สัส มีนี่ปุ๊บเพื่อนกูโกรธเลยแหละมีอะไรอีกวะเอาจริงมันก็มีเยอะแหละไปดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมซื้อแลมโบจริงๆอะผมอยากจะบอกนะแต่จริงๆอะเดี๋ยวพูดไปเปรยไว้แล้วกันตัวแลมโบของผมเนี่ยคือจริงๆผมอยากจะถ่ายคลิปเป็นคลิปแยกจะอธิบายให้ฟังตัวแลมโบเนี่ยผมขายไปสักพักแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เดือดร้อนเงินอะไรนะที่ขายเนี่ยเพราะว่าผมเอาไปซื้ออพาร์ตเมนต์ประมาณนั้นคือตอนนั้นมันมีเงิน ไม่พอแล้วมันจำเป็นต้องซื้อเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดที่กำลังจะหมดไปผมจริงๆผมขายไปนานมากแล้วแหละขายไปปีนึงได้แล้วมั้งแต่ไม่ได้บอกไม่ได้อะไรไม่ได้พูดอะไรไปนะครับก็แค่ช่วงนั้นมันเราทำธุรกิจเราไม่ได้เชิงทำธุรกิจเราซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้ค่อนข้างเยอะอพาร์ตเมนต์ผมตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณ3ที่คอนโดประมาณเกือบ10ห้องแล้วก็บ้านอีกประมาณเกือบ20หลังที่เป็นชื่อเรานะที่เราทำด้วยตัวเราเองน้ำพักน้ำแรงตัวเราเองอ่ะ ไม่เกี่ยวกับพ่อก็เลยต้องขาย iPad ก็ขาย iPad ก็ขายไปแล้วครับขายไปซื้อพวกอสังหาหมดเลยเพราะว่าพอเราได้ขับพอเราได้ลองดูสังคมที่เขาเรียกว่าซูเปอร์คาร์พอเราได้รับมันแล้วเราก็ไม่ได้อยากขับอะไรมาแล้วอ่ะเรารู้สึกว่ากูเก็บไว้ก็มีแต่จะตก คิดอะไรไม่ออกก็ขายไปซื้อบ้านดีกว่าขายไปซื้อคอนโดขายไปซื้ออพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนั้นเพราะว่าตัวพ่อผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ขายอสังหาอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่ขายอยู่แล้วเขาก็เลยตัวผมเองก็เชื่อฟังพ่อด้วยแหละเชื่อฟังพ่อด้วย ในระดับหนึ่งด้วยแหละขออนุญาตโม้หน่อยแล้วกันนะ ทำงาน3วันอะ เปิดเกม3วันแค่3วันนะ หลัก8แต่ไม่บอกนะเลขหน้าเลขอะไรหลัก8ขออนุญาตโม้หน่อย จ่ายภาษีหมดนะไม่ใช่เกมเถื่อนนะเกมแท้ไม่ใช่เกมเถื่อนไม่เอาเกมเถื่อนมาพูดกัน อันนี้ก็วันรับรถช่วงรับรถมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ตอนที่ผมซื้อไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่านะไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเคยมีหรือเปล่าอาจจะเคยมีหรือเคยไม่มีก็ไม่รู้หรอกแต่รู้สึกด้วยความรู้สึกผมอะผมเชื่อเรื่องพวกโชคลาภเชื่อเรื่องดวงมากตอนที่ผมออก i8 เนี่ยโอ้โหชีวิต ดีมากดีแบบกระโดดกระโดดกระโดดทีละขั้นเลยแต่พอออกแลมโบเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบแย่ลงหรอกแต่แค่มันก็แย่ลงแหละแต่มันก็ไม่ได้แบบดิ่งขนาดนั้นผมก็เลยนั่นแหละความรู้สึกของเราอะแต่เราไม่ได้ขายเพราะว่าตรงนี้นะแต่แค่มันเป็นความรู้สึกเฉยๆแค่มันเป็นความรู้สึกเฉยๆประมาณนั้นนี่ก็เต็มบบอะอันนี้ไปเที่ยวโคราชก็เต็มบบกันอะไปเที่ยวโคราชก็เต็มบบอะโอ้ยคือแบบนั่งกินกันยังแบบไปเที่ยวโคราชทีเนี่ยโอ้โห ไปถึงตับไตไส้พุงกันหนักอันนี้ก็ช่วงที่ผมเล่น NFT แรกๆ NFT เนี่ย NFT คืออะไรก็คือเกมอันนี้เป็น Farming World หลายๆคนก็อาจจะรวยจากเกมนี้และหลายๆคนก็อาจจะชิบหายจากเกมนี้ชิบหายเลยนะเขาใช้คำว่าชิบหายส่วนตัวผมเองอ่ะตอนนั้นอ่ะ ผมเข้าไปตั้งแต่คนแรกๆเลยเข้าไปในวงการตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยอันละประมาณหลักพันจนหลักล้านจนหลักล้านเลยนะจนหลักล้านก็ได้จากเกมนี้มาก็หลายสิบเหมือนกันหลายสิบเหมือนกันแล้วก็ไปเสียกับซีไมเนี่ยก็หนักเสียซีไมหมดเลยดีกว่ารวมกับเงินในบิตคอยด้วยรวมกับหลายๆอย่างอ่ะชิบหายเพราะอีกเกมเฮียเนี่ยพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วเจ็บใจเป็นการเดินธุรกิจครั้งแรกที่พลาดเป็น สิ่งแรกเลยในชีวิตที่พังไปกับมันแล้วพังก้อนใหญ่มากมันไม่ได้แบบสั่งสอนเราอ่ะมันคือการพังเราเลยอ่ะเงินที่เรามีอยู่ตอนนั้นที่เป็นเงินอ่ะไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลหรือว่าเงินในธนาคารหรือเงินสดไปกับมันหมดแต่อสังหาเราไม่ได้ยุ่งแต่เงินอ่ะไปหมดเลยไปหมดเลย จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วแหละ มันก็จะมีช่วงที่มาหากันบ่อยๆคุณเดียวช่วงเนี้ยคือแบบหายานกันให้ควักอะซื้อยานกันที่ 900,000 อะยอดนี้ถูกไหมครับรวมราคากลางเรียบร้อยครับ 900,000 โอ้โห คือแบบเต็มบบอะ 901,000 มีบ้างวะ คือเนี่ยประมาณเนี้ย ซื้อกันเต็มบบอะจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูให้มันหมดเลยเอาให้แบบหมดโทรศัพท์เลยอะไรที่พูดได้ก็จะพูดนะครับแต่ว่าอะไรที่พูดไม่ได้ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะอันนี้ก็ จอมันบู จอมันบู เหมือนจัดเลยเหมือนจอมันบูร่างอ้วนอ่ะเพื่อนผมตอนเนี้ยน่ารักน่ารักส่วนตัวผมอะชอบเพื่อนผมตอนอ้วนมากกว่านะเนี่ยผมก็งงว่าทำไมรูปมันในโทรศัพท์ผมมันมีแต่พวกรูป PR ทั้งที่เราอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อ อันนี้เป็น วันที่เพื่อนผมมาหาผมเนาะเราก็จะเล่นกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นไฮโล <laughs> เล่นกันกินเงินกันจริงนะเล่นกันกินเงินกันจริงๆเลย เนี่ย
เอาไป
433พี่
433 คิดอยู่ประมวลผลออกอะไร43
433พี่
ตอนนั้นตอนมันแทง66อะไร65อะไรหรือเปล่าแต่ไม่ได้5จริงดูนี้ดูนี้
โอ้สวยต่ำ เฮ้ยต่ำจัดเลย ไอ้เหี้ย
โอ้ยอันนี้ได้ อันนี้ได้ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยฮ่าฮ่าสนุกมาก
ไอ้นักกวยไอ้ไว
สามเหรียญชิปไปเป็น 3,000นะ
ไอ้เหี้ยกูลงเหรียญพี่ไอ้เหี้ยอะไรไม่บอก
เหรียญชิปพันอันนี้เหรียญ500
1,500ไงเขาเปิด
ไม่ มันให้
ต่อ4มาแล้ว3 6 4
โอ้ 11 หรือ
4 4 3
น่า
กูว่าเดี๋ยวคลิปนี้เต็ม TikTok อีก เขย่าเองด้วยนะ
ขยับแล้วเดี๋ยวลง
เนี่ยอ่ะพันเดียว
เขย่าเองเปิดเอง6 2 ดอก
คือไม่เปลี่ยนไม่2,000
ขอ2,000ลงมา
ใช่ครับเพราะ6 2 ดอก ถูกละ1,500
1,500พี่ไม่ว่าไงพี่ขอ2,000
ก็เจ็บเท่ากับว่า
เล่นกันสนุกมาก
6เลยต่ำ
ดูมันเขย่าดูมันเขย่าไอโลดิ แล้วพวกกูก็แทงกันด้วยนะ
เอาแต่สูงมานี่เลยกินไป
กินเย็นเก็บตังค์ก่อนด้วย
Surprise, motherfucker.
54 มันก็เสียไป1,500เลยเพราะมันออก54
กูยังมาลุ้น เลย
คือแบบเลื้อนจัดอะเลื้อนจัดอะตอนที่เล่นแบบไฮโลที่บ้านกันเลื้อนจัดอะก็มีประมาณนี้ครับจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละคนดู มีแล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ